เรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานของเราเนาะที่ เรา ได้ไปเจอมานะแล้วมันก็ได้สร้างความรู้สึกอะไรบางอย่าง ให้กับเรานะถึงเกี่ยวกับเรื่องของอีโก้เนาะ แล้วไอ้ความรู้สึกเนี่ยสมัยก่อนมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ว่า เรา ถ้าเราไม่ได้ตระหนักถึงมันอะมันก็จะกลายเป็นว่าเราเอาความรู้สึกเนี่ย ไปทำร้ายคนรอบข้างเนาะ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเนาะ ที่เราได้ตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองเหมือนกันในต้นปีนะว่า ทำไมกันเนาะ เราถึง ตั้งใจ ที่จะ ทำความฝันของคนอื่น มากกว่าของตัวเอง อืม ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราเพิ่งนึกขึ้นได้เนาะแล้วก็ยังไม่ได้ตกตะกอนมาอย่างเต็มที่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับตอนนี้เนาะ เราก็จะมาชวนเพื่อนๆมาตกตะกอนไปด้วยกันแบบสดๆเลยนะฮะว่า เอ๊ะทำไมกันนะเราถึงเป็นแบบนี้นะครับก็มารอดูกันว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนอื่นผมก็อยากจะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เข้ามาสู่ห้องนอนห้องนี้นะ แต่ตอนนี้ที่เรากำลังอัดอยู่ก็ไม่ใช่ห้องนอนของเราหรอกนะครับก็เป็นสตูดิโอที่เราทำงานอยู่ใน ตอนตอนนี้สองทุ่มนะฮะ ก็ เราทำงาน ดึกอย่างเงี้ยมาติดต่อกันวันที่สามแล้ว เอ่อ แล้วในโมเมนต์ตรงนั้นฮะมันก็ทำให้เราเกิดคำถามอย่างที่เราบอกกับเพื่อนๆไปว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนาะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือแล้วทำไม ความฝันของตัวเอง ที่แบบเออเราอยากจะทำมันตลอดทำไมเราถึง หลงลืมมันไปอีกแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะผมก็อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่เข้ามาแวะเวียนกันนะเข้ามาทักทายกันนะครับใน Discord ในรอบที่แล้วนะแล้วก็มีเพื่อนๆบางคนก็มาถามว่าแล้วจะเจอพอดแคสต์เราเนี่ยได้ในช่องทางไหนบ้างนะผมก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปฟังได้ใน Spotify Podcast เนาะหรือว่าใน YouTube นะครับ ส่วน Apple เนี่ยมันจะไม่ได้มีอยู่ใน Apple Music นะฮะจะมีอยู่ที่ Apple Podcast นะมันก็จะเป็นแอปแยกกันนะฮะก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ส่วน เรื่องที่เราอยากจะมาแชร์นะก็คือที่จริงอ่ะ ในเมื่อวานเนี่ยครับเราอัดหนึ่งตอนไปแล้วล่ะที่จริง อัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะ เพราะเมื่อวานมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราทำมันส่งๆอ่ะ เออ แล้วพอมาวันเนี้ย เราทำงานดึกใช่ไหม แล้วเราก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ยโฟก ทำไมกันเนาะ เราถึงขยันทำงานนี้มากกว่า ความฝันของตัวเองที่แบบเรา เรา เราเคยตั้งมุ่งหมายว่าอยากจะทำมันให้มันได้อะไรเงี้ย เออ มันก็เป็นเรื่องที่แบบแปลกเนาะ เราก็เลย เอ้ย อย่างนั้นเราอัดดีกว่า ตอนแรกมันก็มีความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย จะอัดดีไหม หรือเอาไอ้ตอนเก่าเราลงดีเงี้ย เพราะมันเป็นความรู้สึกบางทีมันก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลียเนาะ แต่อีกมุมนึงอ่ะ เราก็บอกกับตัวเองว่าโฟกแบบ ถ้า วันนี้เราไม่ทำมันอ่ะ มันก็จะ กลับไปวนลูปเหมือนเมื่อก่อนที่แบบ <laughs> แบบทำไปเงี้ย แล้วก็หยุด แล้วก็ทำไป แล้วก็หยุดเงี้ยเนาะ คือเราตั้งเป้าว่า เอ้ย ยังไงปีนี้เราก็อยากจะทำ ไอ้สิ่งที่เราฟาดฝันไว้เนี่ย ให้มันได้สักทีหนึ่งเนี่ย เออ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ พอมาถึงวันที่ สิบห้า มกราเงี้ย เราก็ไม่ได้โฟกัสมันเต็มที่ แต่เราก็ไปโฟกัสกับงาน ที่มาอยู่ตรงนี้เนาะ อืม แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ย ผมก็ <laughs> อยากจะมาแชร์ความรู้สึกหนึ่งก่อนดีกว่า ในช่วง สาม วันที่ผ่านมานะ ที่เราได้ เอ่อ นั่งเขียน journal เนาะ แล้วก็ เอ่อ ตกตะกอนได้กับตัวเองนะครับ ก็คือ ใน สาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เรา มีความรู้สึก บางอย่างเกิดขึ้น ที่ จะบอกว่าเราไม่รู้สึกอย่างนี้มานานเหมือนกันเนาะ ก็คือความรู้สึกถึงอีโก้ของตัวเองอะ เออ ก็คือว่าที่ทำงานเราเงี้ยครับ ก็มี พี่ๆเนาะ ก็มาช่วยงาน มาช่วยทำงานอะไรเงี้ย ทำโปรเจกต์อะไรด้วยกันนะครับ แล้วก็เขาก็ขอความเห็นเราเว้ย แบบขอความเห็นคนในทีมว่า เอ๊ะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงเนาะ แล้วเราก็ feedback ไปนะครับ แล้วเขาก็ ตอบมาแบบ เหมือน ไม่โอเคกับ feedback เราแบบว่า เขาไม่เห็นด้วยเอางี้ดีกว่า แล้วเราก็ โมโหตรงว่า แล้วจะมาแบบถาม feedback เราทำไมเนาะหนึ่งนะครับสองก็คือ เรารู้สึกโกรธตรงที่ว่าเฮ้ยไอเหตุผลที่เราให้อ่ะมันก็ make sense นะเว้ย คุณแค่เปลี่ยนตรงนี้นิดเดียวเองเงี้ยมันไม่เห็นจะยากอะไรเลยทำไมคุณถึงต้องแบบ ไม่ ทำตามเราวะเงี้ยตอนนั้นนะคือมันมีเหตุผลชัดอะเราคิดว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เอาอะไรกับเราสักอย่างเลยเราก็แบบ รู้สึกโกรธตัวเองอะไม่ใช่โกรธตัวเองนะโกรธ โกรธอะไรก็ไม่รู้เว้ยแบบโมโหอะเหมือนอยากจะไฟอะ เออแต่ว่า ในณโมเมนต์นั้นนะมันก็ทำให้เราแบบมองย้อนไปในตอนที่เราแบบอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะ ตอนนั้นเราอยู่กับโกเนตี้ ตอนนั้นเราแบบไปแข่งรัฐศาสตร์ไปด้วยกันเงี้ย แล้วก็ชนะไปเรื่อยๆเงี้ย ชนะจนแบบ เรารู้สึกว่าเราเก่งมากๆอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นเราก็ไม่แคร์ใครเลยเว้ย คือใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง แล้วก็คิดว่าตัวเองแบบแน่มากอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบมั่นใจจนเราพูดจากระทบกระทั่งความรู้สึกเพื่อนที่แบบสนิทของเราเนาะ หรือคนรอบข้างของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราแบบเล่ากับเพื่อนเราก็เป็น เป็นเรื่องตลกขำขันกันละ ก็คือในตอนที่จะขึ้นมหาลัยจะสอบเข้าใช่ไหม ก่อนที่เราจะเข้าห้องสอบอะ เราก็บอกเพื่อนเราว่า เฮ้ยมึงทำใจหน่อยนะเว้ย ตอนมหาลัยอะ กูคงไม่ได้จะเจอมึงแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แบบกูคงมีเพื่อนใหม่ที่แบบเพื่อนคูลๆอ่ะ เออ คงไม่ใช่เป็นมีเพื่อนอย่างมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราพูดแบบแย่มากอะตอนนั้นนะ แล้วแบบ เออ แล้วพอมามองย้อนกลับมาตอน ตอนเมื่อไม่นานนี้แล้วก็แบบ เออ เราทำร้ายจิตใจเพื่อนนะ แต่ว่าเราก็มีการพูดจาขอโทษกันแล้วนะ นั่นแหละ แล้วเราคิดว่า เอ้ย โมเมนต์นี้มันมาอีกแล้วนะ ไอ้สาเหตุที่มันมาเนี่ย เราก็เชื่อว่ามันมาจากการที่ พอเราได้มาทำงานตรงนี้เนาะ มันก็จะมีแต่คำชมอะ สำหรับตัวเราอะ เออ คือโอ้ยเราเก่งมากเราเนี่ย แล้วบางทีแล้ว พอมันมีความรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆ มันจะเกิดความมั่นใจแล้วจะเกิดว่า โหเราแม่งสุดยอดอะ เออ แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์สามวันที่แล้วอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยเว้ย แต่ว่าเรารับรู้ในจิตใจเราว่ามัน damage มันรุนแรงมากเลยทุกคน มันแบบจิตใจเราร้อนอะ เรารู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมวะ แล้วจะถามทำไมแบบ อยากจะไฟอะไรเงี้ย เออ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเราเลยเว้ย แล้วเราก็ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออ ในท้ายสุดเราก็รู้นะว่ามันคืออีโก้ของเรานี่แหละ แล้วถ้าเราไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ายับยั้งตัวเองเนาะ เออ มันก็จะมีการแบบ อืม ทะเลาะกันหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันเนาะ อืม ตอนนั้นเราก็เลยเลือกที่จะปล่อยวางนะ แล้วก็บอกว่า เออ ไอสิ่งนี้แหละ มัน มันก็พอมองย้อนกลับไปมันก็ไม่ได้ อิมแพค กับงานมากขนาดนั้นเนาะ อืม แล้วมันก็ทำให้เราแบบย้อนนึกถึงคำของจิมแคร์รีนะ ที่ผมเห็นใน Instagram อะ ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขึ้นรับรางวัล Golden Globe เนาะ สมัยที่สอง นะ แล้วก็เขาก็บอกเป็นขำๆว่า การที่เขา ได้รางวัลตรงเนี้ยแบบต่อไปเนี้ย ในตอนที่เขากำลังนอนหลับอ่ะเขาจะไม่ใช่จิมแคร์รีธรรมดาที่นอนหลับเฉยๆแต่จะกลายเป็นคนที่ได้รางวัล Golden Globe สมัยที่สองแล้วก็ได้นอนหลับอย่างเงี้ย หรือ การที่ เขา ทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่แค่จิมแคร์รีคนธรรมดาแต่จะกลายเป็น two time เนี่ย Golden Globe winner อะไรเงี้ย เออแล้วทุกคนก็หัวเราะกันนะแต่ว่า เขาเปรียบ ในในช่วงหลังของ สิ่งที่เขาพูดอะเขาเปรียบอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า แต่ว่าพอมองจากนอกโลกเข้ามาเนี่ย ตัวของไอ้จิมแคร์รีเนี่ยมันเป็น แค่ขี้ประติ๋วเดียวของจักรวาลนะทุกคน เออถ้ามองจากนอกโลกครับเราแบบขี้ประติ๋วมากๆแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกยิ่งใหญ่สิ่งที่มันรู้สึกทำให้เรารู้สึกแบบ เรามันสุดยอดมากก็คือ perspective ของเรานะหรือมุมมองของเรานั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะใช้มุมมองนั้นนะ ยังไง นะ แล้วก็ มันมาโยงมาถึงตอนที่เรา เคยติดตามพี่ต่อธนนชัยมากๆนะ ก็คือแกเป็น ผู้กำกับ โฆษณาเนาะที่แบบ เก่งระดับต้นๆของโลกอะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แกน่าสนใจก็คือ เวลาแกได้รางวัลเนี่ยแกจะไม่เข้าไปเอารางวัลเลย แกจะไม่สนใจเลยแล้วก็ พวกแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยรูปลักษณ์แกก็จะไม่ค่อยแคร์อะไรเลยเว้ย แล้วเขาก็บอกเหตุผลมาว่า อันนี้เท่าที่ผมจำได้นะก็คือ การที่เขาไปรับรางวัลเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าโอ้มึงดูกูสิกูยิ่งใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เกิดอีโก้ว่าแบบ ทุกพอทุกคนเยินยอเราจะรู้สึกว่าแบบ แม่งเราสุดยอดอะแล้วเราจะบล็อกทุกอย่างเราจะไม่ฟังใครเราจะไม่เปิดรับความคิดใหม่ๆด้วย เขาก็เลยเอ่อให้แบบน้องๆในทีมเนี่ยขึ้นไปรับรางวัลแทน แล้ว มันก็ แล้วเขาก็เปรียบเทียบอยู่หนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเราคิดว่าเรายิ่งใหญ่อะเราลองไปถาม ป้าขายอาหารข้างทางก็ได้ เฮ้ยป้ารู้จัก แบบ รางวัลเมืองคานไหมอะไรเงี้ย แต่ผมเนี่ยได้ได้ ได้รางวัลจากเมืองคานมานะ ป้าก็บอก รางวัลอะไรวะอะไรเงี้ยคือ คือไอ้การที่เราเคยคิดว่าเรายิ่งใหญ่แต่จริงๆแล้ว บางทีแก่นแท้ของมันจริงๆมันไม่มีอะไรเลยก็ได้นะเว้ย เออนั่นแหละมันก็เลย ทำให้เรามองย้อนไปถึงคำว่าอีโก้เนาะว่า เอ๊ะถ้าเราแบบ ไม่ระวังตัวเองเนาะหรือว่า ไม่สำรวจ ตัวเองดีๆอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะ เออแล้วไอ้ตอนสองวันสามวันที่แล้วที่มันเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันก็แบบทำให้เราแบบ เฮ้ย เออน่ากลัวมากเลยอ่ะเออมันทำให้จิตใจเราร้อนรนมากๆนะ แล้วเราก็รู้สึกแบบ ก็ปล่อยปล่อยมันไปอย่างเงี้ยพอ มาถึงวันนี้ไอ้งานที่เราทำไอ้งานที่เราแบบให้ feedback เข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ใช้ จริงๆมันก็ไปของมันได้มันก็ไม่มีอะไรฮะ เออมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ยึดถือกับ ความเป็นตัวของตัวเราหรือเปล่านั่นแหละ เออแล้วมันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยอะไรบางเรื่องเนี่ย อะไรปล่อยได้มันก็ปล่อยไปเถอะเงี้ย ชีวิตเรามันยังมีเรื่องที่มันน่าสนใจกว่านี้เยอะ มากกว่าแบบความเป็นตัวตนของเราความเป็น ใหญ่ของเราอะนะ นั่นแหละ เพราะในท้ายที่สุดอะ มันก็ทำให้เรานึกถึง สิ่งหนึ่งนะ ก็คือ ชื่อเราอะ มันจะอยู่ได้แค่สาม generation เท่านั้นแหละ หลังจากนั้นคนก็จะลืมเราไปเว้ย ถามลองถามเพื่อนๆดีกว่าว่า เพื่อนๆจำชื่อทวดของตัวเองได้ไหม เพื่อนๆรู้จัก ทวดของทวดหรือเปล่า ใช่ไหมครับ คือมันสำหรับเราจำไม่ได้เลย ใครวะไม่รู้เรื่องเลยจำได้แค่สูงสุดก็ย่าเราใช่ไหม แล้วก็มองตัวเองเนาะว่า เฮ้ยตัวเราอ่ะอีกสองร้อยปีอ่ะอีกร้อยปีก็ได้ แล้วก็กลายเป็น nothing อ่ะ อืม แต่ว่าสิ่งที่ที่มันที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสำคัญก็คือ โมเมนต์ที่เรายังมีลมหายใจนี่แหละว่า เราจะใช้ โมเมนต์นี้ยังไงให้มัน meaningful ที่สุดคุ้มค่ามากที่สุดมากกว่า ให้มัน balance มากที่สุด เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าว ที่แบบ เอ่อจริงๆผมไม่ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เนาะเพราะว่า มันก็เราก็ ทำให้เรารู้สึกไม่ดีมาเยอะนะแต่ว่า อย่างเรื่องที่รถไฟใช่ไหมครับที่เกิดอุบัติเหตุ ที่เครนมันตกอะ แล้วคนบนรถไฟอะคือมันเป็นจังหวะที่มันเป็นจังหวะจริงๆอะทุกคนคือมัน คือถ้ามันตกก่อนหน้านั้นสักหนึ่งนาทีมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ถูกไหม แต่ว่ามันเกิดจังหวะนั้นจริงๆ มันเลยทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตว่า เราไม่มีวันรู้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่อะคือ คือช่วงนี้เราจะแบบจะชอบพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า พอเรามันย้อนนึกถึงความตายจริงๆแล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นแก่น บางอย่างของตัวเองชัดเจนมากขึ้นว่า เฮ้ยสิ่งไหนที่เราควรโฟกัสวะเออสิ่งไหนที่เราควรที่จะทำให้มันดีวะ สิ่งสิ่งไหนที่มันคุ้มค่ากับการที่เราใช้เวลาของเราเนี่ย ไปกับมันให้ได้มากที่สุด อืม มันก็เลย ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรายึดถืออีโก้มากของตัวเองมากจนเกินไปบางทีแล้วมันอาจจะเป็นการที่เราใช้เวลาไปกับสิ่งที่มัน ในสำหรับตัวเรานั้นก็คือ มันไม่มีแก่นอะไรเลยอะมันไม่ได้สลักสำคัญกับชีวิตคนอื่นตรงไหนเลย นี่ก็สิ่งหนึ่งที่เราแบบตระหนักเนาะแล้วก็เออรู้สึกว่าอยากจะหยิบเรื่องนี้มาแชร์กับเพื่อนๆนะได้ได้ฟังกันเนาะ แล้วก็ ต่อมานะ เรื่องที่สองนะครับที่ที่เรา รู้สึก อย่างแรงกล้านะก่อนที่จะเปิดมาอัดเลยแล้วก็เอ้ยอยากจะมาตกตะกอนกับเพื่อนๆนะอยากจะชวนเพื่อนๆมาพูดคุยกันนะ ก็คือ ในเรื่องของ ทำไมเนาะเราถึง สนใจความฝันของคนอื่นมากกว่าความฝันของตัวเอง อืม แปลก คือมันมันความรู้สึกเนี่ยมันเกิดมาจากการทำพอดแคสต์นี่แหละเว้ยแบบ เราทุ่มเทให้กับงานนี้มาก แต่ว่า ในท้ายที่สุดเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหนทุกคนคือ เอ่อ เราก็มีความฝันของเราเนาะ งานที่เราทำมันก็จะเป็นความฝันอีกแบบหนึ่ง กับกับตัวของเราเนาะ ทำไมเราถึง ไม่ได้ ให้เวลากับตัวเอง มากพอ ทำไมเราถึงไม่ โฟกัสกับ กับ ไอสิ่งที่เราตั้งเป้ามุ่งหมายว่าอยากจะทำมากพอ เออทำไมเราถึง บางครั้งทำไมเราถึงเอาเวลาของเราไปทำ ในสิ่ง ที่ ดีแหละ แต่ มันก็กลับมาหาตัวเราว่า เออทำไมเราไม่ให้เวลาตัวเองหรือว่า มันเป็นความรู้สึกที่ สับสนกับตัวเองเหมือนกันนะผมณตอนนี้นะ คือเราก็เข้าใจแหละว่าการที่เราแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบนั่นแหละนะ เออ มันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่ เราเพลิดเพลินไปกับมันนะ แต่เราไม่เห็นจุดของมันว่าเอ้ยมันจะ ทำให้เรา แบบ fulfill ความฝันจริงๆของตัวเอง ได้ไหมอะไร คือแน่นอนแหละการทำสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้มันก็เป็นการ fulfill ความฝันสมัยก่อนของเราที่เราอยากจะ ที่เราอยากจะหาเงินได้เนาะ ได้งานทำได้จากสิ่งที่เราชอบก็คือการทำพอดแคสต์ การที่เราใช้จินตนาการของเราเนี่ยออกมาเป็นรูปร่างได้ แต่สิ่งที่ผมได้พบเจอเนาะว่าการที่เราแบบทำงานประจำอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นการที่เรากำลังสร้างความฝันให้กับคนอื่นด้วย เหมือนเขาจ้างเรามาทำความฝันให้เขาสำเร็จ ซึ่งความฝันของเขาก็เป็นความฝันที่ดีนะสำหรับเจ้านายเราอะไรเงี้ย เออแบบช่วยผู้คนเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยนะ แต่ก็อย่าลืมว่าเราก็มีความฝันของเราเหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมคุยกับตัวเองอยู่นะว่าเราต้อง balance มันให้ดี อืม คือหนึ่งอย่างที่สำคัญนะ คือเราก็อยากจะย้ำเตือนตัวเองเหมือนกันนะ ก็คือว่าเราก็ควรให้เวลากับตัวเองให้ได้มากกว่านี้มั่งสิ อืม เห็นไหม เออ เรา เราไม่ควรที่จะต้องรู้สึกว่าความฝันของตัวเองเป็นสิ่งที่มันเหนื่อยสิวะ ใช่ไหม <laughs> เพราะไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันมาจากการที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำพอดแคสต์เดี๋ยวไว้ทีหลังเนี่ย ทำไมวะ เพราะมันไม่ได้เงินหรอวะ หรือมันเพราะอะไรวะ อืม ผมคิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยมัน มันเป็นเรื่องที่เราต้องไป ไปนั่งเขียนสักสองสามหน้าถึงความรู้สึกกับตัวเองเนาะ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นกับสิ่งนี้ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราอยากจะย้ำเตือนตัวเองเหมือนกันนะว่า ความฝันตัวเองก็ต้องสำคัญเว้ยพวก ใช่ป่ะ นั่นแหละ เอ๊ะ เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราแชร์ให้กับเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่มันมีคำตอบในตัวของมันหรือเปล่า หรือว่าไม่มีอะไรเลย หรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่เรามาระบาย <laughs> ความรู้สึกณตอนนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ นั่นสิ ทำไมกันนะ อืม แต่เราก็ไม่ได้มองว่า เอ๊ะ งานที่เราทำเนี่ย มันเป็นงานที่มันแย่หรือเราอยากจะลาออกทุกวันมันไม่ใช่เลยนะ มันเป็นงานที่เราแบบเพลิดเพลินกับมันมากนะ แล้วก็สนุกไปกับมันนะ แต่ว่ามันก็จะมีความรู้สึกบางอย่างกับตัวของเราเองเหมือนกันว่า แล้วทำไมความฝันของเราอะ ความฝันของเราจริงๆที่มันอยู่ข้างในอะ ทำไมเราไม่ตั้งใจขนาดนี้วะ ทำไมเราถึงตั้งใจทำไอ้สิ่งนี้มากกว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในใจเราวะ ไม่ว่าแปลกไหม ทำไมเราถึงต้องทำมันอยู่อะ มันเป็นเพราะเงินใช่ไหม เราเลยต้องทำมัน หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรวะ ก็ฝากไว้เป็นคำถามปลายเปิดแล้วกันนะ ก็ เอ่อ ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะ หรือว่าแบบ ผมคิดว่านะ การที่แบบคนอื่นมามองเราอะ อาจจะเห็นภาพชัดกว่านะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่กำลังฟังอยู่แล้วมีอะไรผุดขึ้นมาในหัวกับตัวของเรานะตอนนี้เนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ให้กันได้นะว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยมันคืออะไรนะ แล้วก็เราจะทำยังไงกับมันดีนะ มาช่วยกัน <laughs> นะครับ <laughs> มาช่วยกัน เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรู้สึกแบบเดียวกันอยู่เนาะ ก็จะได้มีคำตอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวงั้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย จะถ้ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์อะไรเงี้ย ผมก็จะหยิบมา มาพูดในพอดแคสต์เนาะ เออ จะได้เผื่อเพื่อนๆที่รู้สึกแบบเดียวกันเนี่ย ก็จะได้ฟังกันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมมาให้นะ นั่นแหละ ก็ถือว่าช่วงที่สองเนี่ย เป็นช่วงที่เราระบายความรู้สึกให้กับเพื่อนๆดีกว่านะ ในตอนที่เรากำลังทำงานอยู่นะตอนนี้นะครับ เออ แต่จริงๆผมว่าอยากบอกว่าคิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะ คิดถึงในหลายๆโมเมนต์นะ ในอดีตในตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะ พูดถึงเพื่อนๆคนเก่า เพื่อนๆใหม่เนาะ ที่เราได้เคยทำกิจกรรมด้วยกันนะ ได้เคยทำไดอารี่ด้วยกันเนาะ ได้เคยไปมีตอัพด้วยกัน ได้เคยพูดคุยกันเนาะ ล่าสุดเราไปดูใน Discord ของเราที่เราเคยทำ Challenge ในการเขียนไดอารี่นะครับ คือเราเพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่าเราทำเขียนไดอารี่มา สองร้อย วันอะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย มัน Amazing มากกับการทำ Challenge นี้กับเพื่อนๆใน Discord นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีอะนะ แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย เราก็อยากจะมีความรู้สึกนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่า มันก็เป็นความรู้สึกแย่ของเราเหมือนกันนะก็คือมันจะมีบางเรื่องที่เรา บอกสัญญากับเพื่อนๆแล้วเราก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยจะพูดดีไหมวะเดี๋ยวกูจะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว ถ้าเมื่อไหร่เราพร้อมเดี๋ยวเราก็ จะบอกแล้วกัน นะครับ ทำไมกันเนาะ นั่นดิ <sighs> แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะที่ เข้ามาเจอกันนะครับเข้ามาฟัง กันจนใกล้จะจบแล้วนะ ก็หวังว่า จะได้เจอกันในชีวิตจริงนะครับ เพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่เนาะถ้าคนไหนมาเพื่อนๆคนไหนมาเชียงใหม่แล้วก็ อย่าลืมมาทักทายกันได้นะครับแล้วก็ ก็ทักมานะถ้าเราว่างก็มาเจอกันได้นะครับ โอเค ผมคิดว่าเรื่องที่ผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆก็ มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เอ้ยอยากจะ มาแชร์อยากจะมาทำความรู้จักกันนะครับหรือว่าอยากจะมา ให้กำลังใจกันก็ได้นะก็สามารถที่จะเข้าไปให้รีวิวหรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับใน Spotify Podcast Apple Podcast ครับ หรือแม้กระทั่งเข้ามาในกลุ่ม Discord เนาะ ก็เราก็คอยอ่าน ข้อความของเพื่อนๆอยู่เสมอนะครับอ๋อแล้วก็ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมานะใน ตอนก่อนเริ่มต้นปีใหม่นะครับ ก็ มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเวลาเวนะฮะ มาอวยพรปีใหม่นะและแต่ว่าเราก็ไม่ได้อ่าน ข้อความนี้นะผมก็ก่อนจะจากกันเนี่ยผมก็อยากจะอ่านข้อความของเวลาเว นะ มาให้กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันเนาะก็คือ สวัสดีวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อนๆทุกคน แอบเอาการตกตะกอนระหว่างนั่งสมาธิเช้าวันหนึ่งในเดือนธันวาคม มาส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้อ่านกัน ไม่แน่ใจว่าแปะไว้ในหมวดไดอารี่ได้ไหม แต่มันเป็นลายมือเลยแปะในนี้แล้วกันนะ ขอให้ทุกคนที่ได้อ่านข้อความนี้ เติบโตเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองมากๆในทุกๆวัน สุขได้ ทุกข์ได้ เรียนรู้จักมันและก้าวกันต่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยรวมถึงตัวเองด้วยและสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แล้วแกก็ เขียนเป็นลายมือก็คือของขวัญของการยอมรับความจริง ไม่ผลักไสความเจ็บปวด เราจะเติบโตขึ้นเป็น better version จากสิ่งเหล่านี้ โอ้โห ก็ขอขอบคุณเวลาเวมากนะที่มาแชร์ข้อความดีๆอย่างนี้ให้กันนะ ใช่ไหม บางทีแล้วความเจ็บปวดของเราเนาะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่างกับตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นเช่นเดียวกันเนาะ ชีวิตเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ เก่งที่สุดนะ แต่เราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยควรจะเป็น คนที่รู้จักตัวเอง ได้ดีที่สุด แล้วก็ใช้ชีวิต ที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ ก็ เป็นสวยไหม โอเค ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะ ผมโฟกนภัทรต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าเนาะมารอดูกันว่าเรื่องที่ผมจะมาจิบมาแชร์ให้กับเพื่อนๆจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดี และขอให้เพื่อนๆตื่นเช้าขึ้นมาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย